วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ตั้งอยู่ที่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ชื่อเดิมศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 ตั้งอยู่เลขที่ 172 หมู่ที่ 3 ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ 56 ไร่ ปัจจุบันสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย เก่งการเรียน อัตลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ ศาลาไหมไทย มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 127 คน จำนวนนักเรียน นักศึกษา ระดับ ปวช และระดับ ปวส ปริญญาตรี รวมทั้งสิ้น 1,847 คน บริหารงานโดย นายลำปังเพชร พันเพชร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น นายสุขสันต์ วงชมพู รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวิโรจน์ บุญชื่น รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายกิติภาส นั่งสูงเนิน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายณัฐพล ชัยน้อย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ การจัดการเรียนการสอนปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบ นอกระบบ และระบบทวิภาคี ระดับ ปวช ระดับ ปวส และปริญญาตรี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มีสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอน ภายใต้ศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาช่างอากาศยาน Aircraft Maintenance และได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยซานตงเจียวทง University ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 สาขาวิชาช่างอากาศยาน ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย CAAT ให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดิน หลักสูตร Aircraft Maintenance License Aeroplane Turbine AMEL B1.1 เลขที่ MTO 0004 เรียกสั้นๆว่า โรงเรียน 147 ซึ่งได้รับการรับรองเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทย เป็นแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และแห่งที่ 3 จากจำนวน 6 แห่งที่เปิดสอนสาขาวิชาช่างอากาศยาน ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในปีการศึกษา 2566 เริ่มดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า และในปีการศึกษา 2567 เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงาน ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ อีกทั้งยังได้ทำความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านเทคโนโลยียานยนต์อีซูซุ โคจิเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ ตามความร่วมมือการจัดการศึกษาร่วมกับบริษัทโคยูหะมอเตอร์จำกัด นอกจากนี้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ยังมีศาลาไหมไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดขอนแก่น เพราะเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 เพื่อใช้เป็นศูนย์สืบสานพระราชปณิธาน งานศิลปาชีพด้านผ้าไหม และผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ของภาคอีสาน รวมทั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสาน ในปีพุทธศักราช 2559 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้รับงบประมาณในการจัดตั้งโรงงานต้นแบบ ถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งทอนาโน เป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น และยกระดับมาตรฐานสิ่งทอทั้งระบบ และในปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ. 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2567 และได้รับหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย สินค้าผ้าไหมมัดหมี่ชนบท ตามที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ได้ประกาศขึ้นทะเบียน ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย Geographical Indication GI ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พ.ศ. 2546 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2558 จากการมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา โดยมีผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ที่นำนโยบายของนายยศพล เวณุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สู่การปฏิบัติ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียน นักศึกษา นำองค์ความรู้ไปเรียนรู้กับชีวิตจริง การจัดการศึกษาอาชีวศึกษาสู่มาตรฐานสากล ขับเคลื่อนผู้เรียนอาชีวะให้มีรายได้ระหว่างเรียน สร้างผู้เรียนให้มีสมรรถนะสูง ก้าวสู่อาชีวศึกษายุคใหม่ ด้วยการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning ให้นักเรียนนักศึกษาได้ระดมสมอง เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง การวิเคราะห์ การคิดอย่างมีเหตุผล และการสร้างองค์ความรู้ของตนเอง ทั้งในห้องเรียนทฤษฎีและห้องปฏิบัติการ ทั้งหมดนี้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานอาชีวศึกษา สายปฏิบัติการ ที่ผู้เรียนได้คิดและลงมือทำด้วยตนเอง อาชีวะ เรียนดี มีความสุข มีงานทำ ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มุ่งจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพสูง ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล โดยเน้นย้ำการยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะวิชาชีพ และการเสริมสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน และสถานประกอบการ เพื่อผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพและมีสมรรถนะสูง และสืบสาน รักษา ต่อยอด วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสาน สนับสนุนชุมชน ทำให้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผลิตกำลังคนเพื่อพัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญ ก้าวหน้า มั่นคง และยั่งยืน และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องสืบไป